คำโดยรวมเรายังมองว่ายังอยู่ในกรอบนะคะระหว่าง 1,350 เหรียญจนถึง 1,420 เหรียญซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ระหว่างประมาณ 19,500 จนถึง 20,500 บาทต่อบาททองคำค่ะข่าวที่ต้องตามนะคะก็จะมีวันพุธจะมีการประกาศตัวเลขขาดดุลของสหรัฐแล้วก็วันพฤหัสก็จะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานค่ะก็ถือว่าเป็น2ข่าวสำคัญที่ต้องติดตามสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับแสดงว่าราคาทองบ้านเราตอนนี้ก็มีผลเกิดขึ้นจากเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทค่อนข้างจะมากเลยนะฮะ
ค่ะถือว่ามากค่ะเพราะว่าอย่างเดือนที่แล้วเดือนเดียวนะคะค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาถึง 4% ได้ดังนั้นช่วงนี้เองนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในตัวทองคำนะคะการลงทุนระยะสั้นเนี่ยต้องดูปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทเป็นหลักด้วยเช่นกันค่ะ
ครับในขณะที่ราคาทองถ้าเกิดตลาดโลกเป็นเงินดอลลาร์ต่อออนซ์นี่ตอนนี้ถือว่าก็ไม่ได้ผันผวนมาก
ใช่ค่ะโดยรวมยังถือว่ายังอยู่ในกรอบแต่ว่าให้นักลงทุนเริ่มสังเกตเริ่มระมัดระวังนะเพราะว่าจะเห็นได้จากว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นเอเชียเองมีการปรับตัวลดลงนะคะตอนนี้เลยเริ่มสังเกตว่าอาจจะมีเป็นลักษณะของการโยกย้ายการลงทุนนะคะก็คือว่าอาจจะมีการถอนจากหุ้นบางส่วนแล้วเข้ามาลงในตัวทองคำเพราะว่าตัวทองคำเองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่มีแรงย่อตัวลงมาแต่ว่าแรงซื้อก็ยังมีอย่างต่อเนื่องโดยที่ที่ผ่านมายังไม่หลุดแนวประมาณ
ครับ
1,350 เหรียญค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณคุณมนมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นเป็นเรื่องของราคาทองคำนะครับทีนี้ประเด็นเรื่องของการขาด